เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมในที่สุดนะครับก็ถึงเวลาแล้วนะฮะ ก็ มาวันนี้เนี่ยเราจะมาเปิดกาชาโกคูซูเปอร์ไซย่า4 Full Power กันนะฮะก็ผม เตรียมมาตู้เนี้ยจริงๆมันเป็นตัวที่เก่งแล้วผมคิดว่าเราควรลงทุนกับตู้นี้นะครับเพราะว่าหลังตู้ก็ไม่ได้ขี้เหร่เลยมีตัวที่เก่งใช้ได้ระดับที่ดีด้วยทั้งนั้นเลยนะครับผมเนาะก็เป็นตู้อีกตู้หนึ่งที่ผมแนะนำให้เปิดนะครับแม่งโคตรดีจริงๆนะครับวันนี้เดี๋ยวเรามาใส่แน่นอนก็ตั้งเป้าไว้ก่อน ผมจะกด300เม็ดนะ <laughs> เหตุผลที่ไม่กดหมดเลยเพราะว่าจะต้องเก็บเพชรนะครับไปเปิดในตู้ของ ช่วงดราก้อนบอลซูเปอร์ฮีโร่อ่ะไอที่มันที่เราเห็นน่ะที่มีโกคูแบ็กเบจิต้า เบจิโต้อ่ะผมต้องเก็บเปิดตรงนั้นด้วยนะครับผมก็เลยจะเปิดแค่ตัวนี้แค่300เม็ดพอนะครับผมเนาะก็น่าจะได้กี่ multi อ่ะ เท่าไหร่วะ6 multi ป่ะถ้าจำไม่ผิดเนาะ น่าจะประมาณ6 multi นะครับวันถึงจะ300เม็ดพอดีนะวันนี้ก็มาจัดแบบจุกๆเบิ่มๆคือลือเลยนะฮะผมมาเดี๋ยวขอ ดูภาพรวมตู้ให้กับคนที่กำลังชั่งใจกดหรือยัง เราเขาเรียกว่ากำลังชั่งใจกดนะก็เป็นอย่างที่บอกคือเป็นตู้ที่ผมแนะนำให้เปิดมากๆโกคู่อันนี้คือเทพและก็เก่งมากๆเลยเป็นหนึ่งใน LR ที่ดีที่สุดของเกมผมให้เลย1ใน3ตัวนี้ติดแน่นอนนะฮะ เบต้ากับทรังก็ค่อนข้างจะ มันแต่ก่อนมันเก่งมากเลยนะตอนที่แบบ meta stack การ all attack กำลังมาอันนี้คือเก่งแบบเก่งโคตรเลยถามว่าตอนนี้อยู่ระดับไหนผมมองว่าก็ค่อนข้างที่จะได้รับความนิยมน้อยลงแล้วแล้วก็ ไม่ได้เก่งในระดับที่สูงนะครับไม่ได้เก่งนะแต่ถ้าเกิดถามว่า1ใน10ของ LR ที่ดีที่สุดในเกมมีไหมผมยังให้ตัวนี้ยังติดอยู่นะเพราะว่าองค์ประกอบหลายๆอย่างมันถูกออกแบบมาให้เล่นได้ดีกับยุคสมัยใหม่เหมือนกันเพราะว่ามีการ์ดด้วยนะมี stack พลังโจมตีพลังป้องกันด้วยก็คือยังดีอยู่แต่ไม่ได้แต่แบบว่าไม่ได้แบบ โหดอะไรแต่ก่อนแล้วนะครับค่อนข้าง drop ลงมานะครับผมแต่ก็ยังใช้ได้พูดอย่างนี้ดีกว่าแต่ก็ยังใช้ได้เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับผม โอ้โห ถ้าไม่เปิดมาเจอนี่ร้องเลยนะ <laughs> เบจี และเบไม่ใช่โต โกจีต้านะก็โอ้โหตัวนี้รอ EZA เดียวเลยครับแต่เปลี่ยนลูกแก้วดีนะไอเนี่ย passive มันดีเว้ยขอแค่ EZA มันจะกลับมาพังงาดอีกครั้งผมใช้คำนี้ว่าตัวนี้รอ EZA แล้วผมมั่นใจว่ามันจะกลับมาพังงาดอีกครั้งเพราะความสามารถในการเปลี่ยนลูกแก้วของมันดีมากๆและผมชอบขอให้มัน EZA มันจะได้กลับมาพังงาดแน่นอนตัวนี้ผมมั่นใจ 100% ว่า ถ้า EZA มันจะกลับมาอย่างแน่นอนนะครับก็โอ้โหไอ้นี่ก็รอ EZA เหมือนกันครับนี่ไอ้สองตัวนี้ดีสองตัวนี้ดีถือว่าเป็นตัวยุคสมัยใหม่นะครับใช้ได้เก่งทั้งคู่นะครับแต่ถ้าเกิดไปเดี่ยวๆอาจจะแบบเหงานิดนึงนะครับต้องไป2คนมันจะดีมากเลยหนูปังก็ เฉยๆเอาผมเฉยๆนะให้ตัวกลางๆนะครับโกคู4 ECA และเก่งนะครับโอ้โหอันนี้รอ ECA เหมือนกันครับมึงรอ ECA เยอะเหมือนกันนะไม่ไรเพราะฉะนั้นวันนี้เรามาลุยกันก่อนเลยนะครับผมเนาะก็มา เปิดกันเลยดีกว่านะฮะ คือแบบ150มันติเดียวหอยออกได้ไหมจะได้เก็บไปเปิดตัวอื่นต่อลุย ออกเลยเหอะ เฮ้ยคุยลินมาคุยลิน2คน ใช่ไหม ใช่วะ ไม่น่าใช่นะ มาเงาเงาคุยลิน2คนครับผม คือเซิร์ฟ Japan ผมแม่งกดทีเดียวได้เลยอ่ะอันนั้นก็แอบช็อกเหมือนกันนะ <laughs> ก็เลยแบบไม่ค่อยเปลืองเพชรมากนะฮะ มาลุ้น global กันบ้างนะฮะ global อ่ะ worldwide ผมก็ไม่ได้หาเลยครับเพื่อนเฮ้ยโอ้โห หมดแล้วแต่ก็ไม่ใช่เป้าหมายของเรานะครับเป้าหมายของเราคือโกคูอย่างเดียว แต่ก็ถือว่าเปิดตัวได้ดีนะ เปิดตัวได้ดีนะน่าจะเป็นตัวนั้นแหละ การตีหน้าตู้ นั่นงาจริงด้วยครับ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวได้แกมมามาก็ให้ปลดเส้นทางนะผมมองว่ามันยังเก่งอยู่นะฮะเอาเฮ้ยอะไรเนี่ย ต่อเนื่องครับต่อเนื่อง อุ้ยป่าเบมาว่ะ ป่าเบกับทั้งและลูกของเขา โอ้โห โอ้โหป่าเบ ไม่ฟิวชั่นครับ ไม่รวมร่าง บินมาทำไม ตายเถิด เหงาเลย โอ้โห บินมาอย่างเท่ครับ ให้ตายเถิด โอ้โห ไม่นะรอ ECA ไม่นะ โอ้โห เมื่อไหร่ล่ะเมื่อไหร่ล่ะเมื่อไหร่นี่เองจะ ECA นะโกจิต้าเมื่อไหร่ เมื่อไหร่ครับเพื่อนโอ้โหไม่นะฉันจะเกิดหมดอย่างนั้นเลยหรือโกคู ไป จะเกลือทั้งหมดไม่ได้นะเว้ยเฮ้ยโอ้โหท่านวิทย์ไม่มา โอ้โห คือท่านวิทย์มานี่คือจบแล้วครับ เราย้อนเวลาแน่นอนครับ 1,000,000% แตกสลาย เกลือ2ตู้ติด เกลือแบบ 300% ใช้คำนี้เลย โอ้โห โห เรียบร้อยครับ แตกสลายจากเฮ้ยมันตีฟรีด้วยว่ะ ไปดิมันตีฟรีก็ไปดิ ออกเลยได้ไหม เฮ้ยเฮ้ย ตังเวท คุยลินหรอกับหมายเลข17เล่นหมายเลข18นะครับ
It's do or die!
เฮ้ย ลุ้นครับ ปลายกายครับ โอ้โหปลายกายมันปลายกายรอบเดียวมันยังไม่ค่อยได้ลุ้นนะ โอ้โห ไม่น่าได้และทรงนี้ นี่ LR SR รัวๆเลยปะเนี่ย นั่นงาไม่ได้แล้วครับถ้าตรงนี้ มาทรงนี้คือ ASR รัวๆครับอุ้ย เอาวะในข้างตู้วะไอ้นี่ผมไม่ได้นะครับเซิร์ฟ Japan แล้วก็ GT Boss นะฮะ เฮ้ยมันลดราคาแบบล่อเรามากเลยเพื่อน เฮ้ย3โอ้โหมันลดราคาดีขนาดนี้เพื่อน โอ้โหโคตรแบบ <laughs> โคตรแบบไอ้นี่เลยอ่ะ โคตรแบบเขาเรียกว่าไงนะคือแบบมึงต้องสุ่มอ่ะคือแบบโอ้โหโคตรดี ไป คือมันทำกลับมาว่ามึงต้องสุ่มอ่ะ อะไรมานั้นเลยนะ โอ้โห ลดราคาดีเกิน แล้วจะเปิดหมดเลยวะ แม่งเอาแยะเปิดหมดแล้วจิตใจแตกสลายแล้วเราไม่นะ ถ้าเปิดหมดโปรอ่ะมันจะไปได้เลยนะแล้วเราต้องเก็บไปเปิดทางบอลฮีโร่อีก โอ้ ดูดิสภาพคือแบบ โอ้ โอ้ ตายแล้ว ไหวปะเนี่ย โอ้โห ไหวปะเนี่ย อาการเราไม่น่าไหวนะเพื่อน ไป จะหมดโปรแล้วเฮ้ย เฮ้ยโอ้หังหัง หำฉา โอ้โห มันดูไม่มีอะไรแบบ ความเป็นคอมโบกันเลยอ่ะ โอ้โห มันยากว่ะ <laughs> นี่คือเซิร์ฟนี้เราจะเกลือแบบทุกกิจกรรมเลยเหรอ เกินไปเปล่า โกคูแบ็กโอ้โห ไม่ใช่มึง <laughs> ไม่ใช่มึง โอ้โหโกหัง เรียบร้อยครับอีกเพียงแค่2 multi เท่านั้นคือผมต้องหักห้ามใจตัวเองเว้ยคือไม่ได้เราก็ต้อง move on ผมใช้คำนี้เลยนะเดี๋ยวเราไม่มีไปกดโกคูแบ็กร่าง3กับเบต้านะครับ ตัวที่เราต้องการมาครับมาลุ้นกันอีก2 multi ครับโอ้โหกูดูแล้ว โกคู ไปเดี๋ยววะเนี่ย ออกมาหน่อย แม่งเลย ไอ้ลูก เฮ้ยเพียงคนเดียวเหงาเหงาโอ้โห โอ้โห โกคูอะไรเนี่ย โอ้โห วินนี่เพื่อนครบครับ โกคูมีเพื่อนครบ เศร้าจัด โอ้ว่าผมน่าจะไม่รอดอีกว่ะเซิร์ฟ global นี่คืออาถรรพ์จะจัดครับ ID นี้ ไม่นะ มาครับ มาดูครับว่าเราจะ เฮ้ย เราต้องตัดใจจริงๆเลยมันไม่ได้มันก็ต้อง ไม่ได้มันก็ต้องตัดใจมา ให้มันจบ ให้มันจบตรงนี้ เฮ้ยไม่มีใครอีกแล้วเหรอ ไม่นะ โอ้โห เฮ้ย ไม่ได้ลุ้นเลยอ่ะ คือเป็นการเปิดที่ผมรู้สึกผมไม่ได้ลุ้นเลยอ่ะ มันไม่มีวี่แววว่าจะได้เลยเว้ย โอ้โห มันไม่เหมือนเซิร์ฟ Japan อ่ะ บางครั้งดวงเรามันก็อยู่มันก็ผูกอีกมันก็นะ นี่ไง ไม่นะ ไม่นะ โอ้ เฮ้ย ยังเหลืออีกเหรอ มันยังมาให้กดเรื่อยๆก่อนเพื่อนมันน่าจะ ไม่พอครับผมตัดใจไม่ได้ก็ไม่ได้ไม่เอาก็ได้ผมแม่งเลยยังไงเราต้องเก็บเพชรไปเปิด เรายังพอมีเวลาผมใช้คำว่าเรายังพอมีเวลาครับเพราะตู้มันไปวันที่30พฤศจิกายนนะฮะตู้ของดราก้อนบอลฮีโร่อ่ะมันจะมาก่อนประมาณที่20มันก็มาแล้วแล้วเราเดี๋ยวเราดูความสามารถก่อนถ้าความสามารถแม่งกลวกอ่ะ <laughs> เราก็เปิดตู้นี้ต่อกันได้ <laughs> ผมไม่รีบเนี่ยเราก็ประมาณนี้แล้วกันเนี่ยก็ผมขอรอกันผมต้องใจเย็นหน่อยวะเซิร์ฟ global ผมแม่ง คือมันแบบเราอยากได้โกคูแบ็กกับปะเบจริงเพราะฉะนั้นผมจะ อดกั้นเพื่อสิ่งที่มันดีมันไม่ใช่ว่ามันดีกว่านะเพื่อความเท่ความขลังเขาเรียกว่าอะไร limited เพื่อความ limited แล้วกันแน่ผมว่า1ปีมาครั้งหนึ่งแนวประมาณนี้นะครับก็โอ้โห โคตรเกลือเลยนะครับไม่ได้จะบอกว่าไม่ได้หาอะไรก็ไม่ได้นะได้นะแต่มันไม่ใช่ตัวที่เราต้องการนะครับก็เอาเป็นว่า เพื่อนๆเปิดได้อะไรกันบ้างได้โกคูไหมนะครับก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกกันได้นะครับเหมือนเดิมใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม